ขอบคุณครับ
พร้อมครับ คิวพร้อมไหมครับ
โอเค พี่กันพูดดังนิดนึงนะลูกนะ
คิว
ได้ครับ
โอ
5 4 3แนะนำตัวแล้วก็ทักทายหน่อยครับ
้
ได้ครับ สวัสดีพี่พี่ทุกคนนะครับผมกลัฟคณาวุฒินะครับ ยินดีที่ได้กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งครับผม
เป็นยังไงครับวันนี้ได้มาร่วมเปิดร้านใหม่
โอ้ดีใจมากตื่นเต้นมากๆเลยครับผม เพราะว่าผมเป็นแฟนเลโก้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับผมพอมีโอกาสได้เห็นเลโก้เติบโตยิ่งใหญ่เปิดช็อปใหม่เรื่อยๆก็ดีใจกับเลโก้แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วยครับ
นะครับอยากให้กลัฟนะครับฝากถึงเลโก้ในสาขาใหม่นี้ให้กับ
อืม
แฟนๆ
ก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สามารถแวะมาชมช็อปใหม่ของเลโก้ได้นะครับผมก็จะมีแลนด์มาร์คเป็นรถเข็นสตรีทฟู้ดของไทยเราด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าจะเป็นไงเนี่ยก็สามารถแวะมาชมกันได้นะครับผมฝากไว้ด้วยเลโก้ครับ
นักข่าวถามต่อเลยครับ
อาครับค่ะล่าสุด
โอเคค่ะ
ตัวแทนไหมครับ
ค่ะขึ้นแฟนคอนมาค่ะของหลิงออมเป็นไงบ้างคะ
อยู่ข้างใน
เออ
ไปเป็น guest พิเศษเป็นไงบ้างคะสำหรับ
อ่า
เออ
ก็สนุกดีครับผมสนุกแฟนแฟนแฟนคลับน่ารักครับผมก็ดีใจมากๆที่แบบน้องๆพี่ๆนึกถึงครับผมก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วกันเพราะว่าตอนแฟนคอนเมื่อปลายปีที่แล้ว
ของเรา
ผมก็เชิญทั้งหลิงแล้วก็น้องออมไปขึ้นด้วยครั้งนี้เขาก็เชิญเรากลับไปก็ดีใจมากๆครับ
อุ๊บไว้นานไหมครับตอนแรกหลายคนลุ้นว่า guest จะเป็นใครเลย
<laughs> ก็อุบไว้นานไหมก็ประมาณเดือนหนึ่งครับผมก็ติดต่อประมาณเดือนหนึ่งครับผม
คือตอนแรกที่เขาแบบติดต่อมาว่ามาเป็น guest ให้หน่อยหลิงออมจะมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย say yes เลยมาเคลียร์คิวเลยมา
Say yes เลย say yes เลยครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกคือผมก็เคยชวนเขาขึ้นมาขึ้น fan con ผมแล้วแล้วครั้งนี้ผมก็อยากจะกลับไป fan con เขาบ้างครับผมก็ดีใจมากๆที่ทุกคนนึกถึง แล้วก็อยากไปอยู่ใน moment อยากจะอยู่ moment นั้นแล้วกันอยากเห็นความรักจากแฟนคลับที่มอบให้ทั้งสองคนด้วยครับ
อย่างโชว์ที่เราได้เห็นกันนั้นครับคือเตรียมยังไงบ้างการเตรียมตัวของโชว์
แค่1 เดือนเอง
ก็ฝึกร้องเยอะๆฝึกแรปเยอะๆท่องเนื้อเยอะๆครับผมขนาดท่องเนื้อเยอะบนเวทียังร้องผิดเลย
<laughs> หรอแล้วพี่
ไม่ อาจจะมีอยากจะมีส่วนร่วมกับแฟนๆหรือเปล่า
เอาไม่ไม่ไม่ร้องผิดจริงครับ
<laughs>
เออแต่ว่ามันก็เป็นไวรัลเพราะคลิปของเราคือมันเป็น moment ที่มีความสุขมากเลย
ใช่ใช่รู้สึก happy ละกันเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เราอยากจะมีโอกาสได้ร้องด้วยเราก็เลยเสนอทางทั้งสองคนไปว่าโอเคไหมถ้าเกิดอยากจะร้องเพลงนี้ทั้งสองคนก็แบบโอเคเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเขาเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายก็ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นครับ
รับคือ guest คนแรกไหมครับที่ขึ้น fan con
อ๋อใช่ครับผมเป็นคนแรกครับ
อ่าฮะ กดดันไหมครับตอนแรกที่เขาบอกว่าจะเป็นกราฟก่อนเลย
กดดันกดดันมากเพราะด้วยความที่ณตรงนั้นมันไม่ใช่แฟนคลับเราด้วยครับเป็นแฟนคลับที่มาหาหลิงออมด้วยแล้วแบบมันจะต้องมี stage ที่แบบเราโชว์เดี่ยวคนเดียวด้วยมันก็เลยอาจจะมีความกดดันนิดนึงแต่ทุกๆอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีทุกคนน่ารักครับ
แฟนแฟนอินเตอร์ให้การตอบรับดีมากทั้งแชร์ทั้งแบบอะไรมากเลยเป็นไงบ้างอะ
ดีมาก ใช่ครับผมขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูแล้วครับ ดีใจดีใจมากๆจริง
ทีนี้พอมาถามอีกนิดนึงเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมมีงานเซอร์ไพรส์ต่างประเทศอีกแล้ว มีอะไรไหม
มี
มีใช่ไหมเห็นบอกว่ามีเตรียมมี
มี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 
คนหลุดมา
สบาย
มีแต่ยังบอกไม่ได้ครับรอติดตามเร็วๆนี้เร็วๆนี้
เออ รอบนี้จะเป็นแนวไหนคะจะเป็นแนวไหนคะ
ไม่รู้รอติดตาม
เร็วขนาดไหนครับเร็ว
อันนี้กับ
ไม่หลุดเลยเหรอ
อันนี้กับที่
เดือนถึง 2 เดือนไม่เกินนี้
อันนี้กับที่ญี่ปุ่นไหมคะ
ครับผม อะไรนะ
ที่ญี่ปุ่นไหม
รอติดตามครับรอติดตาม
ไม่หลุดจริงๆเหรอ
เดี๋ยวรอติดตาม
เกี่ยวกับการแสดงไหมคะเกี่ยวกับการแสดงไหมคะ
อะไรนะ ไม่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 บอกไม่บอกไม่บอก
อันนี้ไม่ อ๋อไม่
ไม่ไม่ไม่
ภาพยนตร์หรือเปล่า
ไม่บอก ไม่บอกไม่บอก
แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนได้เห็นแล้วต้องว้าวแน่นอนใช่ไหมครับอีก2 เดือนข้างหน้า
ก็มั้งครับน่าจะว้าว
ผลงานนี้ท้าทายกับยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ผลงานนี้ท้าทายกับยังไงบ้าง
จริงๆท้าทายไหมมันก็ท้าทายทุกครั้งที่แบบเรามีโอกาสได้ไปทำงานแหละต่อจะให้เป็นรูปแบบงานเดิมแต่ว่า เราไปถึงหน้างานอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรบ้างเราจะสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากแค่ไหนครับมันก็ท้าทายทุกครั้งที่ไป
เตรียมตัวหนักไหมคะกับงานนี้ที่
จะเกิดขึ้น
ไว้
ยังครับ ยังไม่ได้เตรียมตัว
ยังไม่ได้เตรียมตัวยังไม่ได้เปิดกล้องใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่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 
อ๋อ
รอดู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 
เราจะได้เห็นกันเมื่อไหร่อะคะ
อะไรนะครับ
งานเนี้ยจะได้เห็นเมื่อไหร่
ได้อัปเดตมาเลย
เร็วๆนี้
อ่ะ
ครับผม
อ่ะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยว
อีกอัน
อ่ะ
กัดฟันแล้วใช่ไหม
ปีนี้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 ครับ
อ่า
อีกอันหนึ่งที่น่าจะพูดได้ก็คือ fan meeting ที่เรา
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเหมือนงาน เขาเรียกกันว่างานประจำปีสำหรับในพี่ๆแฟนคลับนะครับเขาเรียกว่าแบบคอนเสิร์ตงานเราเป็นงานแบบงานประจำปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ อยากจะพยายามจัดให้แบบทุกคนได้แบบกลับมาหากันได้กลับมาเจอกันเพราะหลายๆคนก็อาจจะมีคนที่แบบตามผมแล้วอาจจะไปตามบ้านอื่นอะไรอย่างนี้เราก็อยากจะเชิญชวนแบบกลับมาหากันบ้าง
อันนี้เหมือนงานคืนสู่เหย้าอยู่นะ
คือสุยาว feel นั้นใช่ Back to Our Home ครับ
มันดูเป็นธีมที่ homey homey ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมเอาจริงๆรูปแบบงานครั้งนี้เราไม่ได้อยากจะจัดแบบเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบหรือเป็นอะไรจริงจังมากขนาดนั้นเราอยากจะจัดเป็นในรูปแบบแบบง่ายๆเป็นกันเองแล้วกัน guest ก็คนใกล้ตัว ครับ
นี่แถวนี้เปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่หลุดอะไรเลยวันนี้ เออ
เออวันนี้คุณแข็งแกร่งคุณมีสติ
ใช่ไหมทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ค่ะขอบคุณ
วันนี้นอนเยอะ
เออเอาวันไหนวันไหนงานจะเกิดขึ้นได้วันไหน
วันที่ 14 ธันวาคมนะครับผมก็กดบัตรหมดเรียบร้อยแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวรอเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเตรียมข้อเข่าให้พร้อมแล้วไปลุยกันวันที่ 14 ธันวาครับ
โอเคค่
ขอบคุณมากครับ
ขออีกนิดนึงครับ
ะ อ่ะพี่กัฟ
ดีขอมาขอสลับนิดนึงนะครับน้องกราฟครับถ้าคิดว่าเสน่ห์ของเลโก้เนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวตนของ กราฟเนี่ยคืออะไร
เสน่ห์ของเลโก้เหรอครับ เสน่ห์ของเลโก้คืออะไรผมว่ามันเป็นสิ่งที่timeless ละกันเพราะว่าเราอย่างที่บอกคือเราอยู่กับเลโก้มาตั้งแต่เด็กๆเนาะจนโตมาถึงทุกวันนี้เลโก้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่แล้วเราก็สามารถใช้เลโก้เนี้ยสานสัมพันธ์กับคนในครอบครัวได้สามารถชวนคุณพ่อชวนคุณแม่ชวนพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยมาต่อแบบมาใช้เวลาร่วมกันได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารักมากครับผม
สุดท้ายเลยครับกราฟถ้าเลโก้มี character ของกราฟออกมานะครับอยากให้เป็นตัวตนเป็น character อะไร
เป็นพ่อแมวแล้วกันครับผม <laughs> ว่าผมมีลูกชาย2คนครับเป็นแมว
ขอ insert หน่อยไหม insert insert
ครับ